อยู่กับร้าน Shiguma นะครับที่เขาทำเมนูใหม่ขึ้นมานะฮะอันนี้ก็คือเป็น เอ สาม Premium Wagyu Beef นะครับอันนี้นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะวากิวญี่ปุ่นพรีเมียม เอ สี่ บอกเลยว่าไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของที่นี่เดี๋ยวเราจะมาชิมกันดูนะฮะอืม อืมอืม สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะครับ และนี่คือคลิปที่รีวิวละเอียดยิบเหมือนคนดูได้มากินเองเลยครับ วันนี้เราอยู่กันที่แอมปาร์คจุฬานะครับ อยู่กับร้าน Shiguma นะครับที่เขาทำเมนูใหม่ขึ้นมานะฮะเป็นบุฟเฟ่ชาบูที่มีนี่ฮะเป็นเนื้อโอมิ A5 นะครับเป็นเนื้อโอมิ A ห้า นะครับในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เน็ตนะครับในราคาเงินสดนะครับปกติถ้าเป็น credit card หรือ คิว อาร์ Code จะเป็น สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็จะเป็นเนื้อลายแบบนี้เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นโอมิ A ห้า สามารถสั่งได้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็จะมีวากิวญี่ปุ่นพรีเมียมเป็น A สี่ นะครับมิยาซากิ A สี่ พรีเมียมวากิว beef A สาม นะฮะแล้วก็วากิวโทโมบาระ A สี่ นั่นเองนะครับสามารถเลือกน้ำซุปเป็นซุกิยากิหรือจะเป็นชาบูก็ได้นะฮะและในราคานี้นะครับก็จะสามารถสั่งหอยนางรมฮาริมะได้มีเป๋าฮื้อด้วยมีคัมปาจิซาชิมิมีกุ้งโบตันไซส์ใหญ่ซาชิมิเลยฮามาจิโฮตาเตะนะครับสั่งแยกได้แบบนี้นะครับหอยปีกนกแล้วก็จะสั่งเป็นซาชิมิเซตแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับซูชิวากิวคาตาโรสุ burn top อุนินะฮะหรือว่าจะเป็นปลาไหลย่างซีอิ๊วแบบนี้แล้วก็จะมีโฮตารุอิกะแบบนี้หรือปลาหมึกหิ่งห้อยที่สามารถสั่งได้เช่นกันนะครับมีเอ็นกาวะ roll top อุนิด้วยนะครับนี่หลายๆอย่างมีซูชิโฟกาซูชิโอโทโร่นะฮะแล้วก็กุงคังอุนิแบบนี้ก็สามารถสั่งได้ไม่อั้นเช่นกันนะฮะแล้วก็จะเป็นเมนูโอมากาเสะปลาตามฤดูกาลก็แล้วแต่วัตถุดิบแต่ละช่วงนั่นเองนะฮะถัดมานะครับก็จะมีราคา หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า ด้วยนะครับราคาเป็นเน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับอัลติมาตรงนี้ก็จะมีเป็นกุงคังอุนินะฮะจะมีตั้งแต่ในราคานี้เลยแล้วก็จะเป็นเนื้อวากิวมิยาสกิ A สี่ ครับซูชิ top วากิวนะครับแล้วก็จะมีปลาไหลก็อยู่ที่ราคานี้ก็คือดูเล่มดูดูแผ่นที่เป็นราคาของตัวเองได้เลยนะครับแล้วก็จะมีโทโมบาระ A สี่ นี่อันนี้เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็จะเป็นเนื้อที่แตกต่างออกไปแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมานี่โฮตารุอิกะในเมนูเซ็ตหนึ่งสี่เก้าเก้า ก็มีด้วยเช่นกันนะครับหรือถ้าอยากมากินเริ่มต้นกว่านั้นนะครับในราคา เก้าร้อยสามสิบเก้า นะฮะหรือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตรงนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่แซลมอนซาชิมิอากามินะฮะแล้วก็เนื้อก็จะเป็นโชโตโมโมะนะครับ Black Angus นะฮะก็จะเป็นซูชิต่างๆมีอิคุระด้วยแล้วก็จะมีราคา เจ็ดร้อยสามสิบเก้า จะเป็นเนื้อต่างๆนะครับวากิวคาตาโรสึเนื้อวากิวแล้วก็เป็นแซลมอนแล่บางซอสยำนะฮะแล้วก็จะเป็นพื้นฐานแบบนี้นะครับมีกุ้งแม่น้ำด้วยในราคา สี่ร้อยแปด สิบเก้า นะครับ ก็จะมีแซลมอนซูชินะฮะมี Australian brisket beef นะฮะแล้วน้ำซุปนะครับก็จะมีซุกิยากิต้นตำรับใส่สาหร่ายต้มยำกุ้ง น้ำข้นซุปหม่าล่าแล้วก็แจ่วฮอกไกโดแจ่วฮอกไกโดนะฮะแล้วก็มีน้ำจิ้มซุกี้น้ำจิ้มพอนสึนะครับมีซีฟู้ดอยู่ในตรงนี้เลยนะครับในราคานี้แล้วก็เป็นของทานเล่นต่างๆ เดี๋ยวอย่างแรกเดี๋ยวจะลองชิมซุปก่อนนะครับซุปที่เราจะชิมอันนี้ก็จะเป็นซุปน้ำดำแบบนี้นะครับปกติเขาซดหรือไม่ซดแล้วแต่เราเลยเนาะ แต่ปกติซุปแบบนี้จะเป็นซุปที่รสชาติค่อนข้างเข้มข้นนะฮะ อันนี้มีความหวานเจือด้วยความเค็มเล็กน้อย มีความหอมขึ้นมาปานกลางนะครับ รสชาติหนักปานกลางอ้อลืมบอกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสปอนเซอร์นะครับที่เรานัดกับร้านล่วงหน้า สอง วันมาก่อนนะครับ แต่ว่าเราก็จะรีวิวเหมือนเดิมก็คือรสชาติเป็นยังไง สไตล์การปรุงของเชฟเป็นไง มีเมนูไงบ้าง ชอบไม่ชอบเหมือนไม่เหมือนวันอื่น มากินแล้วลองมาคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเริ่มจากอันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูของในปกกับของจริงนะฮะอันนี้ก็คือเป็น เอ สาม Premium Wagyu Beef นะครับ อันนี้นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เอ สาม Premium Wagyu Beef เหมือนเด๊ะๆเลย อันนี้ สาม ชิ้น นี้ สี่ ชิ้น โอ้เหมือนมากนะฮะ ส่วนถัดมาอันนี้จะเป็น Premium Wagyu Beef เอ สี่ นะฮะ นี่นะฮะ Premium Wagyu Beef เอ สี่ เหมือนเดะยังกะลอกข้อสอบมาเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวากิวมิยาซากิ เอ สี่ ฟ้าบนะฮะ ก็คือสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะฮะ อันนี้เป็นวากิวญี่ปุ่นพรีเมียม เอ สี่ นะครับ ลงหม้อไป จริงซุปเราสามารถรอให้เดือดกว่านี้ได้นะฮะ แล้วแต่ว่าเราชอบความสุกมากหรือสุกน้อย แต่จริงๆแล้วเอาให้เนื้อพอเปลี่ยนสีเล็กน้อย ก็อาจจะพอแล้วก็ได้นะครับ ประมาณนี้ จริงๆก็ทานได้แล้ว กลิ่นหอมมากมา ลองดู มีความแดงหน่อยๆนี่ตะเกียบเขาจะใช้เป็นตะเกียบไม้แบบนี้เลยนะครับ ชืบโอ้สวยงาม อืมอืมนุ่มมีเคี้ยวนิดหน่อยพอกัดเข้าไปนึกมีส่วนที่เป็นมันแตกกระจายออกมาในปากมีส่วนของเนื้อให้เคี้ยวเล็กน้อยเนื้อไม่ได้มีกลิ่นที่มากนะครับซึมซับน้ำซุปออกมาค่อนข้างดีนะครับอันนี้เป็นวากิวญี่ปุ่นพรีเมียม เอ สาม นะฮะนี่ ชืบลงไปคือจริงๆเขามีผักมาให้ด้านข้างด้วยนะฮะแต่เราก็เอาไว้ที่หลังละกันนี่แป๊บเดียวเท่านั้นอือหือเสด็จเสด็จน้ำแบบนี้ใครดูตอนกลางคืนเป็นไงบ้างฮะ โอ้หอม อืมอันนี้มีความนุ่มที่เยอะกว่าเพราะว่ามีในส่วนของมันในส่วนของมันเนี้ยพอเคี้ยวเข้าไปปุ๊บละลายไปเลยในปากมีส่วนของเนื้อให้เคี้ยวเล็กน้อยคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าอันเมื่อกี้จะมีความ balance ระหว่างมันกับเนื้อค่อนข้างเยอะอันนี้เป็นวากิวญี่ปุ่นพรีเมียม เอ สี่ ครับ ว้าวแบบนี้ วากิวญี่ปุ่นพรีเมียม เอ สี่ อันนี้สัมผัสได้ถึงมีเนื้อให้เคี้ยวเยอะแต่พอเคี้ยวเข้าไปส่วนของมันที่แทรกไว้มันจะพาให้เนื้อแยกกระจายออกจากกันแต่ส่วนของที่เป็นเนื้อก็จะมีความนุ่มอยู่ในนี้อยู่แล้วด้วยนะครับส่วนนี้ฮะอันนี้คือเนื้อโอมิวากิว a5 ครับนี่คือตัวพีคของที่นี่เลยครับโอ้โหนี่หลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้ไป สองสี่เก้าเก้ากิน a5 ได้ไม่อั้นเต็มที่ไปลวกแป๊บเดียวเท่านั้นเองพอน้ำเดือดแล้วเห็นไหม อืมโอ้อันเนี้ยมันจะเป็นถามว่าคล้ายกันไหมมีความคล้ายแล้วก็คล้ายตัวล่าสุดเลยแต่มีความเด้งเพิ่มขึ้นมาในส่วนของมันนะครับส่วนนี้คือเซตผักนะครับที่เราสามารถสั่งมาได้สำหรับใส่เข้าไปในชาบูนะครับจริงๆต้องต้องเรียกซุกิยากินะน้ำดำแบบนี้ต้องเรียกซุกิยากิเพราะว่าชาบูเนี่ยจะเป็นน้ำใสๆนะฮะถ่ายให้ดูเฉยๆไม่กิน <laughs> ผักแต่ว่าวันนี้น้องเมย์ก็จะมากินนั่นเองนะครับวันนี้มาในมาดของนักท่องเที่ยวจีนท่านหนึ่งนะครับกับกางเกงช้างนี่ต้องลุกขึ้นอวดด้วยนะฮะ อ่าและนอกจากนั้นนะครับเขามีเครื่องปรุงตรงนี้ไว้ด้วยสำหรับถ้าเราต้องการจะปรุงจิ้มเพิ่มหรือต้องการความแซ่บเพิ่มนะฮะก็คือสามารถเอาตรงนี้มาปรุงได้ด้วยเช่นกันครับถัดมาเราจะไปยังหมวดซูชินะครับบอกเลยว่าไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของที่นี่เดี๋ยวเราจะมาชิมกันดูนะฮะนี่คืออูนิครับซูชิอูนิที่สามารถสั่งได้ไม่อั้นเลยนะครับมาถึงต้องรีบมาเมื่อกี้เราถ่ายภาพนิ่งไปนิดนึงนะครับตรงนี้เราละลายไปแล้วนิดนึงด้วยอูนิที่วางไว้สักพักแล้วละลายนี่เป็นอูนิที่ค่อนข้างเชื่อใจได้นะครับถ้าอูนิวางไว้สักชั่วโมงนึงแล้วไม่ละลายเนี่ยอืมก็รู้เลยสารคงตัวเยอะๆแน่ๆอืม อืมอืมสาหร่ายกรอบปานกลางเป็นความเหนียวประมาณหนึ่งนะครับของสาหร่ายซึ่งปกติแหละแล้วก็อูนิเนี่ยแว็บแรกนะมีความฉ่ำขึ้นมาอันนี้เป็นที่ไม่กี่ที่ในบุฟเฟ่ราคาหลักพันปลายสองพันที่มีอูนิที่ยังมีความฉ่ำแบบนี้อยู่นะครับฉ่ำเสร็จปุ๊บมีความหวานขึ้นมาด้านเล็กน้อยยังยังมีความด้านอยู่เล็กน้อยแต่ว่าด้วยด้วยราคานี้เราได้กินอูนิแบบนี้คือโอเคอยู่แล้วสิ่งสำคัญที่เราอยากรู้คืออยากรู้เหมือนกันว่าวันอื่นเป็นไงดังนั้นคนดูที่ถ้าได้มากินแล้วมาชิมอูนิมาพิมพ์แชร์กันไว้หน่อยนะอันนี้เราอยากรู้เองส่วนตัวด้วยนะครับอันนี้เป็นซูชิเอ็นกาวะครับข้าวของเขาเนี่ยจะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะนี่ อืม ข้าวของเขาจับตัวเป็นก้อนแต่ไม่ได้ไม่ได้เละคือเรียงสวยส่วนเอ็นกาวะเนี่ยคือเขาจะไม่ได้มาบนเป็นพอนสึจะมาบนซอสคล้ายๆคาบายากิเทริยากิที่มีความหวานมีความหนักประมาณนึงตัวเอ็นกาวะมีให้ใช้ฟันสะกิดเล็กน้อยแล้วก็เด้งแล้วก็หอมเอ็นกาวะมากๆอันนี้คือซูชิโอโทโร่ข้อมูลที่เราได้มาจากร้านคือเขาใช้โอโทโร่ใช้ทูน่าที่เป็น bluefin จริงๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันแตะวาซาบิเล็กน้อยไป นี่โอโทโร่ฮะอืมมันๆเลย อืมอืมเอาฟันสะกิดปุ๊บมันแตกกระจายละลายไปในปากข้าวมีความหนืดเล็กน้อยมีความเปรี้ยวเล็กน้อยดังนั้นเนี่ยมันจะตัดกับความหอมและความมันของโอโทโร่ขึ้นมาได้ดีความหอมและความมันจะค่อยๆออกมาในจังหวะการเคี้ยวจังหวะที่สองจังหวะที่สามประมาณนั้นนะฮะอุ้ยแต่กลิ่นหอมเลยแหละโอโทโร่ถัดมาอันนี้คืออิคุระนะครับหรือไข่ปลาแซลมอนดองเม็ดใหญ่ๆสวยๆเลย อืมอืม อิคุระหรือไข่ปลาแซลมอนเนี่ยไม่เค็มจัดนะครับมีความเค็มขึ้นมาแล้วก็ตัดด้วยความเปรี้ยวคือรสชาติมัน balance ได้ดีแล้วมันไม่ได้หนักไปโทนเค็มอย่างเดียวแล้วมีความเคี้ยวเข้าไปแล้วมันเปาะเปาะเปาะในปากนะครับอันนี้ซูชิกุ้งโบตันเอบี top อิคุระนะครับโหโบตันเอบีของเขาแบบใหญ่ใหญ่มาก top มาด้วยอิคุระอีกอะดูดิใหญ่จริงทุกคนอืม อืม โบตันเอบีมีความฉ่ำเข้ามาเคี้ยวเข้าไปเนี่ยมีความกรอบของตัวกุ้งมีความหอมหอมมันกุ้งเนี่ยขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยแล้วกุ้งมียังมีความกรอบอยู่ถัดมาคือซูชิปูซูไวฟูไวแยกทีละคำอย่าไปรวมกันเป็นคำเดียวนะฮะซูชิปูซูไวนี้แล้วก็มีมันปู top มาด้วยนิดนึงด้านบน สวยๆไป อืมอืมทุกคนมันไม่ใช่ขาปูซูไวที่แห้งๆไม่ได้มาแบบแห้งๆแล้วแบบโคลกๆแต่ว่าฉ่ำคือมันฉ่ำแล้วความหวานความหอมมีมีความเค็มของปูซูไวขึ้นมาเป็นเป็นเป็นจุดเริ่มต้นแต่ว่าเฮ้ยคือแบบฉ่ำอันนี้อันนี้อันนี้คือเซอร์ไพรส์จริงคนดูที่มากินแล้วผมย้ำอีกครั้งว่าวานมาคอมเมนต์หน่อยนะเราอยากรู้จริงๆแล้วเดี๋ยวพอมาคอมเมนต์เดี๋ยวเราปักหมุดไว้ให้เลยว่าวันอื่นเป็นไงนี่ซูชิโฮตาเตะนะครับ burn ไฟมาด้วย นี่นะฮะชุบๆอ่า อืมหวานและหอมตัวซอสตัวซอสจะมาคล้ายๆกับเอ็นกาวะที่มีความหนักมีความหวานขึ้นมาอีกอันนึงครับคือโฟกรานะครับโฟกราที่นี่จากข้อมูลของทางร้านเขาบอกว่าเขาใช้โฟกราที่มีแบรนด์นะฮะของดีเลยเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับจริงๆเนี่ยโฟกราสิ่งสำคัญขึ้นอยู่กับระยะเวลาการ burn ด้วยนะฮะ อืม หุยดีจริงหอมจริงหอมหอมคุ้งเลยอ่ะเป็นโฟกราที่อย่างแรกนะผิวเต่งตึงไม่ไม่ไม่ได้เต่งมากถึงขนาดนั้นแต่ว่าพอฟันสะกิดปุ๊บแตกกระจายออกมาแล้วก็กลิ่นหอมโฟกราคลุ้งไปทั่วในปากเป็นโฟกราที่หอมหอมหอมมากจริงๆแล้วก็ตัวซอสมีอุ้ยแม้กระทั่งตอนนี้เคี้ยวหมดไปนานแล้วนะมันยังมีกลิ่นของโฟกราเป็น after taste อยู่ในปากเลยนะครับหอมแม้กระทั่งตอนนี้ยังอยู่เลยยังอยู่เลยหอยนางรมนะครับหอยนางรมที่นี่โอ้โหบอกเลยว่าตัวใหญ่ไซส์ใหญ่มากเลยอะเทียบกับไซส์ช้อนนะอย่างใหญ่เลยนะครับบีบเลมอนสักเล็กน้อยนะฮะจริงๆแล้วแต่นะครับว่าเราชอบกินเป็นเลมอนหรือเปล่าถ้าเราไม่ชอบกินเป็นเลมอนจริงๆเราสามารถนี่ครับใช้เครื่องปรุงที่เขามีให้ในตอนแรกเนี่ยพริกมะนาวพวกนี้นะครับสามารถเอามาใส่กินกับหอยนางรมได้เช่นกันแต่ว่าเราชอบกลิ่นเลมอนค่อนข้างอยากให้ดูอยากให้ดูอีกครั้งดูดิมันเต็มเต็มฝาเลยนะฮะเจ๋งมากอะ อืม ฉ่ำกรอบตรงกลางกรอบแล้วก็ตรงรอบๆหมูมีความเย็นแล้วฉ่ำตรงรอบๆมีความพริ้วๆให้ให้เคี้ยวนิดนึงกลิ่นหอมเลมอนปะทะเข้ามาแล้วก็มีกลิ่นที่เป็น after taste ของหอยนางรมนิดนึงที่เป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์นะครับตอนท้ายหลังจากที่เราเคี้ยวเสร็จกลืนเข้าไปเสร็จปุ๊บเวลาหายใจเข้าแล้วออกมันจะมีกลิ่นนี้ทิ้งอยู่นิดนึงนะครับและเมนูปลาโอมากาเสะตามฤดูกาลนะครับตอนนี้นะช่วงที่เรามากินนี้เขาเลือกมาเป็นอันนี้เลยครับเป็นเป่าฮื้อญี่ปุ่นเจียนนะฮะเจียนเขาเขาใช้คำนี้นะฮะโอ้เป่าฮื้อเลยนะฮะทุกคน อืม อืมอุ้ยเด้งกรอบเล็กน้อยแต่มีความเด้งๆหยุ่นๆไม่ได้หนึบมากมีความหนุบนิดนึงแล้วก็ตัวพอนสึเขาอะมันไม่ได้เปรี้ยวอย่างเดียวแต่มันเป็นความพอนสึที่มีความหวานแลบเข้ามานิดนึงใช้คำว่าแลบแวบเข้ามานิดนึงคืออุ้ยดี Balance ดีเอาจริงนะตอนที่ไปกินที่ตลาดปลายังซอสที่นู่นยังเค็มปี๋อย่างเดียวเลย อืมแต่นะ ซอสของเขามันส่งด้วยมันส่งความเป่าฮือขึ้นมาเยอะและชัดดีนี่ฮะนี่คือเซตซาชิมิ infinite นะฮะโอ้โหบอกเลยว่าถ้ามานี่สั่งมีนี่อูนิแบบซาชิมิมาด้วยเดี๋ยวเราเริ่มจากอ่ะเริ่มจากอูนิเลยนะฮะง่ายๆไปโอ้โห มันฉ่ำมากทุกคนดูดิมันเป็นอูนิที่ฉ่ำอะนะแต่ยังคีบได้ด้วยนะอ่ะ คือบอกเลยว่าฟินประมาณนึงเลยแล้วสามารถสั่งได้เรื่อยๆที่เป็นซูชิอะครับในราคานี้เราคงไม่เอาอูนิอันนี้ไปเปรียบเทียบกับอูนิในร้านโอมากาเสะที่เป็นอูนิเกรดประมูลไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกอันนี้มันมีความขมปลายเล็กๆนิดเดียวจากกลิ่นแล้วก็มีความด้านเล็กน้อยแต่นอกนั้นความฉ่ำความหวานมีงั้นถือว่าในราคานี้เป็นอูนิที่ดีงามนะเรายังไม่หลุดคำว่าอร่อยนะแต่แต่เราใส่ opinion ความเห็นคำว่าดีไปค่อนข้างเยอะเลยอะคลิปเนี้ย อิคุระอิคุระนี่เนี่ยนอกจากอู้มันไม่ได้เค็มเปรี้ยวอย่างเดียวดังนั้นอันที่เรากินเป็นซูชิเนี่ยเปรี้ยวน่าจะมาจากข้าวแน่เลยแต่เนี้ยเป็นอิคุระที่มีความเค็มหวานมีความหวานด้วยในอิคุระเองอันนี้นะฮะอันนี้เป็นโฮตาเตะนะครับเนี่ยเวลาโฮตาเตะเวลาเสิร์ฟเขาจะมาเสิร์ฟกับเลมอนแบบเนี้ยเพราะว่ามันจะมีความ infuse กลิ่นเลมอนเข้ามาด้วย อืมเย็นๆฉ่ำๆเด้งๆนุ่มๆแต่กัดทีเดียวขาดแล้วมีความหอมอ่อนๆของโฮตาเตะมาด้วยมันจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของโฮตาเตะนะครับตัวนี้เป็นกุ้งโบตันเอบิโบตันเอบินี่โหเขาใช้ตัวแบบใหญ่เบกบักเอ็กมากๆใหญ่มากจริงๆดูดิทุกคนใหญ่มากจริงๆดูอ่ะอาจจะอยู่ใกล้กล้องเลยนะแต่ว่าถ้าอยู่เนี่ยโอ้โหเท่าหูเราเราเป็นคนหูใหญ่นะเนี่ยนี่คือไม่มีลายแทงไม่มีอีกแล้วนะครับก็คือเอามาเทียบกับหูมาเทียบกับจมูกเราได้ด้วย อืมเย็นฉ่ำนุ่มหอมความหอมมันเป็นความหอมมันกุ้งขึ้นมาแปลกนะโบตันเอบีเนี่ยเป็นกุ้งที่เราไม่ได้กินมันกุ้งแบบชัดๆอะแต่เวลาเรากินตัวของมันนะมันจะหอมแบบหอมโทนมันกุ้งขึ้นมาเองถัดมาเราจะเริ่มจากมันน้อยไปมันเยอะนะครับแต่ว่าส่วนมันน้อยมันจะมีหลายอย่างก็อาจจะไม่ได้เรียงซะทีเดียวอันนี้เป็นหอยปีกนกครับ อืมไม่เหนียวมีความหนึบหนึบขึ้นมาคือพูดง่ายเหมือนกินโฮตาเตะที่ความหอมกระแทกเข้ามากว่าแล้วมีความเหนียวนุ่มเพิ่มขึ้นมานะครับถัดมาก็จะเป็นนี่เลยปลายอดฮิตของบงชนชาวไทยนะฮะก็คือแซลมอนนะครับนี่มันของเขาก็จะมีประมาณนี้แซลมอนจะเป็นปลาแค่ไม่กี่อย่างที่เราจะจิ้มโชยุด้วยนะฮะ อืมโชยุเขารสชาติเข้มข้นเลยแซลมอนมีความหอมนุ่มหอมนะทั้งที่มันไม่ได้เยอะมากแต่มีความหอมนุ่มขึ้นมาถัดมาอันนี้จะเป็นฮามาจินะครับฮามาจิถ้าโตกว่านี้ก็จะเป็นบูรีนะครับคือญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีความแบบแบ่งชื่อตามช่วงวัยนะครับเหมือนดิจิมอนนะนะฮะนี่ ฮามาจิสวยๆอืมมีความมุกมุกนวลนวลอมเปรี้ยวเล็กน้อยนะครับตามฉบับของปลาสดนะครับเอ๊ะ เอ๊ะมีสิ่งที่คล้ายกันหรือว่าอันนี้จะเป็นบูรีนะฮะหรือว่าอันนี้จะเป็นฮามาจิ นะครับอ่ะชิมอันนี้ด้วย อืมเข้าใจแล้ว อันนี้คือคัมปาจินะฮะ ก็จะมีความมันน้อยกว่าฮะเอ๊ะความมันแยกมันความมันแยกไม่ออกว่าใครเยอะกว่าน้อยกว่านะ แต่มันจะมีความใสในเนื้อน้อยกว่าฮามาจิเล็กน้อย นี่เลยโอโทโร่นี่คืออือหือป้ายวาซาบิเล็กน้อยเพื่อตัดเลี่ยน อืม มันกินโค้กเลยนะ ขึ้นมาคือแบบมันของมันแบบกระจายออกมาในปาก อันนี้คือวากิว roll top อุนิไข่ปลาแซลมอน คือที่นี่ top อุนินี่เขาแบบจัดอุนิให้จุกๆเลยนะครับ แบบนี้ดูดิสวยงาม อืม อืมอันนี้เป็นสไตล์ฟิวชั่นที่มีรสชาติที่ complex หรือซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ตัวเนื้อเนี่ยมีให้เคี้ยวพอสมควรนะครับ แล้วก็แต่ไม่เหนียวเลยนะครับ เป็นความนุ่มที่มีให้เคี้ยวเคี้ยวประมาณหลายชื่อมีกลิ่นหอมการ burn ออกมา มีกลิ่นอูนิที่ที่เป็นความหอม มีความหวานของอูนิขึ้นมาเล็กน้อย แล้วก็มีมันเป็นความหวานของอิคุระกับอูนิผสมกันไปนะครับ แล้วก็อันตัวเนี้ยไม่แน่ใจมันคือเนี่ยเนี่ยมันมีกลิ่นที่เป็นความสดชื่นเข้ามาในปากด้วยนะครับ อันนี้คือแซลมอน roll top อูนิอามาเอบินะครับก็ก็คือตามชื่อเลยแล้วเขาจะ top มาด้วยวาซาบิดองมาด้วยนิดหนึ่งนะฮะดูดิสวยๆ อูนิเยอะๆ จัดๆไป อืมอันเนี้ยจะข้าวเยอะกว่าซูชิธรรมดานิดนึง ความที่มีข้าวมันจะทำให้มีความละมุนแล้วก็ soft มากขึ้น ข้าวเป็นตัวปรับ balance เลย นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ข้าวเยอะขึ้นก็ได้ เพราะว่าไม่งั้นมันจะแหลมขึ้นมาตัวที่เด่นเนี่ยวาซาบิดองตรงนี้จะเข้ามาตอนแรกเลย แล้วก็ความเป็นอูนิก็เด่นเด่นชัดใช้ได้อยู่เลยนะครับ เป็นคำที่ออกมันนวลแล้วก็มีความแหลมขึ้นมาอธิบายยากพอสมควรนะฮะถัดมาอันนี้เป็นเอ็นกาวะ roll top อูนิครับตรงๆเลยก็คือเปลี่ยนจากสาหร่ายเป็นเป็นเอ็นกาวะเลยนะครับแล้วก็วางมาบนเลมอนแบบนี้เพื่อให้เลมอนมันน่าจะ infuse เข้าไปด้วยนะครับ อืมมีกลิ่น burn มีความหอมกลิ่นอูนิก็ขึ้นมาชัด แล้วมันมีความกลิ่นเลมอนขึ้นมาตัดแทรกตอนท้ายด้วย โดยรวมคำนี้จะมีความหวาน เพราะว่าซอสเนี่ยเป็นซอสที่หวาน ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกอันที่มีโอโทโร่เข้ามาแซม ส่วนนี้สังเกตไหมอันนี้เขาจะไม่ได้ราดซอสมาเยอะ มันมันมันและมันนะฮะคำนี้ คำนี้รสชาติจะมาจากข้าวเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าส่วนอื่นจะเล่นกับกลิ่น และความมันและความหอม เอ็นกาวะมีความหอมในสไตล์ของเอ็นกาวะเองอยู่แล้ว มีความนุ่มที่คีบเข้าไปแล้วไม่เละนะฮะแล้วก็มีมีความหอมของโอโทโร่เข้ามาช่วย แล้วมีความหวานเล็กน้อยของอูนิเข้ามานะฮะอันนี้เป็นแซลมอนอากามิฮามาจิแล่บางซอสพอนสึนะฮะเดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกก่อนเทแล้วนะ และก็บีบมะนาวตามลงไป อืมวิมะนาวเขาฉ่ำน้ำเยอะมากเลย โอเค เดี๋ยวจะเริ่มจากแซลมอนก่อนนะครับ นี่เขาจะแล่บางมาแบบนี้เพื่อให้มันสามารถซึมซับน้ำซุปเข้าไปได้ อืมมีความหวานเข้ามา มีความเค็มตัดเล็กน้อย แล้วมีความเปรี้ยวของมะนาวแซมขึ้นมา ดังนั้นมันเป็นความกึ่งๆ ระหว่างกินอะไรที่มันเป็นยำของความไทยกับความพอนสึของญี่ปุ่น อืมก็มีความ spicy ขึ้นมาเล็กน้อยด้วยนะฮะ ปลาก็จะเด้งกันคนละแบบ ฮามาจิจะสปริงสุดอันนี้จะนุ่มๆอันนี้จะเด้งๆนิดหน่อยเป็นเมนูอันหนึ่งที่เอามาตัดเลี่ยนได้พอพอสมควรนะฮะนี่คือปลาไหลนะครับสำหรับคนชอบปลาไหลนี่เต็มเต็มตัวไปนะฮะชิมนะครับโอ้นุ่มนะนุ่มนะแต่ว่าซอสคาบายากินี่เขาราดมาค่อนข้างเยอะ นุ่มนะครับเป็นปลาไหลที่นุ่มแล้วก็ในส่วนของเนื้อ คือพอมันโดนซอสเคลือบเอาไว้มันเลยทำให้มันเลยรวมกันเป็นความนุ่มเข้าไปอ่ะแล้วก็หวานค่อนข้างเยอะเลยรสชาติรุนแรงอันนี้คือหมึกหิ่งห้อยหรือโฮตารุอิกะนะครับหากินยากนะแต่หลังๆก็เหมือนหากินได้ง่ายขึ้นแล้วบ้างแล้วแหละมะแต่ก็ไม่ได้มีในทุกร้านเพราะว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่ชอบกิน อืมจะเป็นแบบโฮตารุอิกะต้มมันจะไม่เหมือนแบบ feel ในร้านโอมากาเสะนะที่มันเป็นครีมครีมอันนี้มันจะมีความนุ่มๆหน่อยรสชาติเอาง่ายๆเลย ปลาหมึกปิ้งแบบเค็มๆมีความเค็มๆอยู่ในนั้นแต่ว่าไม่ไม่เหนียวไม่หนึบมากตัดภาพกันมาที่ของหวานนะครับนี่คือโมจิหยดน้ำนะครับคุณดูความเด้ง แล้วก็มีผงคินาโกะมาด้วยนะครับเป็นผงถั่วญี่ปุ่นเขาจะไม่ได้มีความเป็นวุ้นอย่างเดียวแต่มันจะมีความสปริงอยู่ในนี้ด้วยเล็กน้อยดูดิเด้งเด้งเด้งแบบนี้เลย อืมเย็นสดชื่นนุ่มหอมอืมมีความเด้งแบบวุ้นแต่ในขณะเดียวกันก็มีความหยุ่นอยู่ที่เสี้ยววินาทีเหมือนกันเมนูของหวานนะครับที่เป็นไอศครีมเนี่ยลองสอบถามได้ว่าแต่ละช่วงมีอะไรบ้างนะครับส่วนวันนี้ที่เรามาก็จะมีเป็น soft serve นะครับเป็นรสนมกับรสเลมอนโอ้โหดูเหลืองแบบเหลืองแบบเหลืองตะโกนมากนะฮะแล้วก็มีฮาเกนดาสที่เป็นรสแมคคาเดเมียเดี๋ยวเราเริ่มจากอันนี้ครับรสนมเราเป็นคนที่ชอบกินไอติมรสนมฮอกไกโดมาก อันนี้คือเป็นนมนมอ่อนๆไม่ได้นมจ๋าแบบนั้นนะฮะ มีความหวานเล็กน้อยคือแบบไม่ได้คลุ้งเหมือนกับนมฮอกไกโดประมาณนั้นส่วนนี้เป็นเลมอนเลมอนนี่เหลืองแบบตะโกนจริงๆมีความเป็นเชอร์เบตเล็กน้อยนะฮะเนื้อของเขา หวานแล้วก็ตัดด้วยเปรี้ยวขึ้นมารสชาติที่เรากินไอติมเลมอนที่ไรเราเราเป็นคนแบบนี้คือเวลากินไอติมที่เป็นเชอร์เบตจะมีความขนลุกซู่ขึ้นมาและนี่ครับแมคคาเดเมียโอ้ไม่ไม่เรียกว่าอะไรอ่ะไม่แข็งมากนะครับมีความนุ่มในไอติมอยู่แล้ว เย็นเย็นเพดานปากเป็นไหมต้องชาร์จแป๊บหนึ่งปรับอุณหภูมิก่อน ส่วนฮาเกนดาสนะเอกลักษณ์ของฮาเกนดาสคือความหวานของเขาแมคคาเดเมียมันจะมีความมันๆมาสรุปกันนะครับสำหรับร้านนี้นะเป็นร้านบุฟเฟ่ที่อยู่ในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับถ้าเป็นราคาแบบเต็มก็คือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่สแกนจ่ายหรือไม่ก็บัตรเครดิตเนาะเอาเป็นว่าในราคานี้กับวัตถุดิบอันนี้ทำเราเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างเลยตั้งแต่อูนิแล้วที่อูนิที่มีความฉ่ำมากๆเลยนะครับบวกกับมีเป๋าฮื้อบวกกับมีโอโทโร่แล้วฮะแล้วก็มีเนื้อวากิวโอมิ A5 ด้วยที่อยู่เอาหลายๆอย่างมารวมอยู่ในบุฟเฟ่ร้านเดียวกันนี่คือเซอร์ไพรส์มากๆในคุณภาพหลายๆอย่างนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่น่าสนใจและอยากฝากเอาไว้นะครับว่าใครที่มากินแล้วก็มาลองพิมพ์คอมเมนต์แชร์กันเอาไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับเราจะได้เห็นว่า เออวันอื่นเป็นยังไงนะครับก็คือตามคอมเมนต์ของแต่ละท่านเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ฝากช่องใหม่ด้วยครับกำลังเปิดช่องใหม่เพิ่มอีกช่องหนึ่งเป็นช่องสำหรับรวบรวมไลฟ์สไตล์วิธีคิดแล้วก็วิถีชีวิตหลังจากที่เเรามีอิสรภาพทางเวลาแล้วนะครับก็จะมีไปเที่ยววันธรรมดาไปใช้ชีวิตแบบนี้ช่อง Everyday is Christmas นะครับย่อมาจาก อี ดี ซี นั่นเองนะครับต้องบอก อี ดี ซี ย่อมาจากอันนี้นะฮะโอเคเอาเป็นว่าไปกดติดตามกันได้นะครับถ้าใครอยากดูแล้วก็ติดตามไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวนะครับหลังจากนี้คลิปเที่ยวจะย้ายไปลงช่องนู้นเลยนะครับช่องนู้นจะลงคลิปทุกๆวันจันทร์ตอนหนึ่งทุ่มนะครับส่วนช่องลายแทงนี้ช่องของคนชอบกินตรงนี้นะครับก็จะเจอกันทุกๆวันศุกร์ตอนหนึ่งทุ่มเช่นกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามและอย่าลืมที่สำคัญกดกระดิ่งและกดแชร์ไปให้เพื่อนๆเยอะๆเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ